ครับ เรามาต่อกันที่ อี พี สาม นะครับ หลังจากที่เรา ตรวจเช็ค ตั้งแต่ขั้วแบตเข้าไปแล้วนะครับขั้วแบตเตอรี่ ตรงที่ เจ สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ เราวัดค่าย่านไดโอดแล้วเรารู้ว่ามันมีลายวงจรที่ช็อตอยู่นะครับ เพราะว่าค่าไดโอดที่สองค่านี้วัดแล้วมัน มันได้ ทั้งค่า reverse และ forward มันได้ค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับ มันก็ ยังมีลายที่ leak อยู่นะครับ แล้วเราก็มา ทำการตรวจเช็ค ลาย VBAT นะครับ ลาย VBAT อ่าผมจะกล่าวถึงเรื่องลายเอ้ยไม่ใช่ลาย VBAT ไอ้ลาย V พี พี วี ดี ดี main นะครับ ก็คือลายไฟหลักที่จะจ่ายให้ภาคไฟ buck ไฟ boost ไฟ แอล ดี โอ นะครับ ก็คือ ที่เป็นจุด ที่เป็นหัวสีแดงของ C เนี่ย นะครับ แล้วก็ที่มีสีแดงที่ ในบอร์ดวิวบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่คือลาย พี พี วี ดี ดี main ที่มันวิ่งเข้าไปนะครับ มัน ถ้าเราเราตรวจเช็คแล้วอาการที่มันยังช็อตลงกาวอยู่เนี่ย มันจะเป็นไปได้หมดนะครับว่า C ช็อตหรือว่า ไอ ซี ช็อตนะครับ แต่มันมีตรวจเช็ควิธีตรวจเช็คอยู่ว่า รู้ว่า C ช็อตหรือว่า ไอ ซี ช็อตนะครับ ง่ายๆ เราก็ไม่ต้องไปหลงประเด็นเราจิ้ม ที่ C ใช้เครื่องมือ เอส เอ็ม บี ซี ตรวจวัดเราก็รู้แล้วว่า C ช็อตหรือว่า ไอ ซี ช็อตนะครับ นี้นะครับก็คือสีแดงทั้งหมดนี้คือจุดเป้าหมาย ของเราที่เราจะหาว่า C ตัวไหนมันช็อตลงกาวอยู่นะครับ อย่าง C พวกเนี้ยก็มีสิทธิ์ช็อตลงกาวได้นะครับ แต่ในการวิเคราะห์เบื้องต้นและหลักๆเลยคือ C ตัวใหญ่ๆ นี่คือเป็นจุดเป้าหมายหลักของเรานะครับ เพราะว่า C ตัวใหญ่ๆเนี่ยค่าไมโครฟารัดมันจะเยอะแล้วก็มันจะรับ แรงดัน รับกระแสที่เข้ามาเนี่ยเป็นอันดับแรกแล้วก็เยอะ มันเป็นอันดับเบอร์หนึ่งต้นๆในวงจรนะครับ ที่จะทำให้เกิดความเสียหายช็อต ลงกาวได้นะครับ พวกนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น C C ที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยครับมีสิทธิ์เป็นมีสิทธิ์ลงกาวได้ทั้งนั้นนะครับ นี่ภาค power อันนี้ power baseband นะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมด และที่เราวัดกันไปแล้วก็คือเรายังไม่ได้แกะซิงค์นะครับ ไม่แกะซิงค์แล้วเราวัดกันไปแล้ว ก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่ปีก ปีกด้านบนของบอร์ดเนี่ยนี่ก็คือลายเดียวกันทั้งหมดนะครับ ลายเดียวกัน ลายเดียวกันก็คือลาย พี พี วี ดี ดี main นะครับ มันต่อเนื่องกันทั้งหมด ก็ขนานกันทั้งหมดนะครับ เรามาวัดที่นี่เรารู้แล้วว่ามันช็อต เดี๋ยวผมจะวัดซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันช็อตแบบไหนนะครับก็คือใช้มิเตอร์ ดิจิตอลกับมิเตอร์เข็มเปรียบเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็จะมาทำการจ่ายไฟเข้าบอร์ดดูว่ามันกินกระแส แบบไหนนะครับ ครับเรามาวัดกันอีกรอบนึงนะครับ ใน เดี๋ยวจะ เริ่มต้นด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับก็คือตั้งย่านไดโอดนะครับ ตั้งด้านไดโอดเราจะวัดแบบ reverse bias นะครับ มาดูกันนะครับคือวัดหา สีช็อตวัดหา ว่าอุปกรณ์ลายไหนช็อตนะครับ ก็ ใช้ แดง จิ้มที่กาว ดำจิ้มที่หัวไฟที่มีสีแดงที่เขาใช้ทำเป็นสีแดงไว้ในบอร์ดนะครับ มาวัดกันเลยนะครับ นี่ สังเกตนะครับนี่คืออาการของช็อตนะครับ ของลายไฟ พี พี วี ดี ดี main ที่มันช็อตอยู่นะครับมันก็จะเทียบเท่ากาวเลยนะครับ ผมเอามิเตอร์ สายมิเตอร์มาแตะกันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เลย อันนี้ มาแตะที่หัว C อ่าช็อต นะครับ นี่กาว นะครับสีแดงไฟสายไฟนะช็อตนี่คือ ตัวเช็ค แล้วก็คือมันช็อตเรารู้แล้วว่ามิเตอร์ดิจิตอลวัดยังไงนะครับเรามาดูมิเตอร์เข็ม มิเตอร์เข็มเราตั้งมาที่ย่าน อ่า x หนึ่งนะครับก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เราตั้งแล้วก็ปรับ zero ให้มันเป็นศูนย์ปรับ zero โอห์มให้ศูนย์นะครับ ก็คือปรับมาที่ย่านคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ปรับมาย่านนี้นะครับย่านนี้ย่านนี้ย่านนี้ ปรับมาย่านนี้แล้วก็ใช้สายมิเตอร์ ช็อตกัน แล้วก็มา ปรับมา ปรับ range มาที่ เอ็กซ์ หนึ่ง วัดดูนะครับ ก็สีมิเตอร์ดิจิตไอมิเตอร์เข็มนี้จะกลับขั้วกันนะครับขั้วดำไอสายดำนี้เป็นไฟบวก อันนี้เป็นไฟลบนะครับ ของมิเตอร์เข็มของญี่ปุ่นนะครับเนี่ยอันนี้บวกอันนี้ลบนะครับเอาสายสีดำจับที่กาวสีแดงวัดนะครับ นะขึ้นสเกลเต็ม max เลยนะครับก็คือช็อต นี่คือช็อตนะครับ ดูเข็มนะครับ เข็มก็จะตีไปที่เลขศูนย์เลยนะครับ ไม่มีค่าความต้านทานเลยคือยังช็อตอยู่ โอเคนะครับ นี่คือการวัด ที่ลาย ที่เรารู้แล้วว่าลายนี้ช็อต อ่านะครับ ก็คือมี C ช็อตอยู่ในลาย V P P V D D main มี มีอุปกรณ์ที่ช็อตลงกาวอยู่ นะครับ ก็คือเป็น C หรือว่าเป็น ไอ ซี เราก็ ยังไม่รู้ นะครับ แต่มันมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่สามารถวัดได้ว่าเป็น C ช็อตหรือว่า ไอ ซี ช็อตนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วย้อนไปดูได้นะครับ แล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าลาย พี พี วี ดี ดี main ช็อตเราก็จะมาทำการจ่ายไฟเข้าบอร์ดดูที่ว่ามัน มันช็อต กินกระแส แบบไหนนะครับ